สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Country Linux นะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับการติดตั้งระบบปฏิบัติการ Ubuntu นะครับ ก็อันนี้เนี่ยก็จะมีความพิเศษหน่อยตรงที่ว่าผมจะทำการติดตั้ง Ubuntu ในรูปแบบของOEM Installation นะครับ แล้วก็จะทำการโคลน Image ไปลงใน Hard Disk แล้วก็เอาไปใช้งานกับเครื่องคอมพิวเตอร์อื่นๆนะครับ ที่ไม่ใช่เครื่องที่ลง Linux ตัวนี้นะครับ ก็สาเหตุที่ทำอันนี้นะครับ เพราะว่าหลายคนอาจจะสงสัยนะครับในคลิปเก่าของผมนะครับ ที่ติดตั้ง Ubuntu ที่เป็นเวอร์ชัน 32 บิตบนคอมพิวเตอร์โบราณนะครับผมก็หลายคนก็อาจจะคิดว่าลงยังไงนะอะไรเงี้ยทั้งที่คอมพิวเตอร์เก่าตัวนั้นนะครับยังไม่รองรับในส่วนของบูตด้วย USB port เลยด้วยซ้ำไปนะครับผมจะใช้ DVD ก็ผมก็ไม่มีแผ่นนะครับผมคงไม่เสียเวลาในการลงด้วยแผ่น DVD นะครับผมถึงแม้จะมีไดรฟ์อยู่ก็ตามนะผมก็ใช้เทคนิคนี้นะครับในการติดตั้ง Ubuntu ลงบนเครื่องเหล่านั้นนะครับโดยการติดตั้งในครั้งนี้นะครับผมก็จะใช้ซอฟต์แวร์ที่มีชื่อว่า Oracle VM VirtualBox นะก็จะเป็นโปรแกรมลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับผมก็อันนี้ผมลองรัน Ubuntu ให้คุณผู้ชมดูนะครับผมก็เราก็จะทำการลง Ubuntu นะครับลงไปในตัวของ VirtualBox นะครับแล้วก็เราก็ทำการสร้าง Image ของตัว Ubuntu ที่เป็น VirtualBox ตัวนี้นะครับให้เป็นไฟล์ Image เราก็ทำการโคลนในส่วนของ Image ที่มาจากตัวนี้เนี่ยเอาไปใส่ Hard Disk อีกทีหนึ่งนะเพื่อนำไปใช้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ต้องการนะครับผมอันนี้ก็คือหลักการคร่าวๆของการติดตั้งในครั้งนี้นะครับผมก็สิ่งที่ต้องมีเลยก็คือในส่วนของISO ตัว installation นะครับของ Linux นะครับผมก็ในตัวอย่างนี้นะครับผมก็จะใช้ตัวระบบปฏิบัติการ Ubuntu เวอร์ชัน 20.04 LTS นะครับเป็นรูปแบบของ Desktop นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของการติดตั้งกันนะครับว่าเราจะติดตั้งกันในรูปแบบไหนนะครับผม ครับก็ตอนนี้ก็เข้ามาสู่หน้าจอในตัวของinstallation นะครับของตัวระบบปฏิบัติการ Ubuntu นะครับผมก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าบูตธรรมดานะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับผมก็เราจะมาดูในส่วนของข้างล่างกันนะครับผมที่เป็นเมนู Help Language Keymap เลยนะครับมันก็จะมี F4 นะครับที่เป็นโหมดนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะทำการกด F4 นะครับผมว่ามันมีโหมดอะไรบ้างนะครับก็อันนี้ก็จะมีโหมด normal นะโหมด use driver update disk แล้วก็ OEM install นะครับก็สำหรับใครที่ใช้การ์ดจอของพวกค่ายเขียวนะครับผมทาง NVIDIA นะครับก็ให้เลือก use driver update disk ด้วยนะครับผมก็มันจะได้ติดตั้ง driver มาให้ในตัวนะครับผมก็ไม่จำเป็นต้องดาวน์โหลดผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ส่วนไฮไลท์ของในคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของที่มีชื่อว่า OEM install นะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นโหมดการติดตั้งสำหรับผู้ ผลิตอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับผมเขาจะลงตัวระบบตัวนี้เนี่ยที่เป็นรูปแบบของสำเร็จรูปนะครับแล้วก็เอาไปใส่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเขาแล้วก็ออกจำหน่ายนะครับผมเขาจะใช้เทคนิคนี้ในการติดตั้งนั่นเองนะครับก็ให้เลือกเลยนะ OEM Install นะครับผมอันนี้ก็เลือกแล้วแล้วก็ไปที่ Install Ubuntu เลยนะครับผม โอเคนะครับก็หลังจากที่ได้บูตตัวติดตั้งนะครับในรูปแบบของ OEM Installation นะครับผมก็หมายจะขึ้นมาในรูปแบบนี้นะครับก็จะสังเกตเห็นว่ามันจะข้อมจะเป็น Install นะครับ OEM Mode for Manufacturer Only นะครับผมก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็ใส่ ชื่อนะครับเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับผมก็สาเหตุที่ต้องมีชื่อตัวนี้นะครับเพราะว่าในบริษัทผู้ผลิตคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาก็ต้องมีคอมพิวเตอร์หลากหลายรุ่นหลากหลายซีรีส์ของเขานะครับผมซึ่งในแต่ละชุดในการติดตั้งของเขาเนี่ยซึ่งก็อาจจะมีรุ่นที่แตกต่างกันออกไปนะครับก็การติดตั้งแบบนี้เนี่ยคือเราก็ติดตั้งไปตามแต่ละรุ่นนะครับซึ่งรุ่นหนึ่งเนี่ยเขาผลิตกันเป็นหลักพันหลักหมื่นเครื่องนะครับผมซึ่งก็การใส่ตัวนี้ไปเนี่ยเพื่อจะให้รู้ว่า image ของตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับติดตั้งกับโมเดลนี้นะครับกดอะไรพวกนี้นะครับผมมันทำให้การติดตั้งมันทำได้ง่ายแล้วก็ปัญหาน้อยที่สุดนั่นเองนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวก็ตั้งชื่อไปเลยแล้วกันนะครับผมจริงใช้ชื่ออะไรก็ได้นะครับผมตั้งชื่อว่า IT Country แล้วกันนะครับผมแล้วกด continue นะครับผมแล้วก็ในส่วนของ keyboard layout เราก็ใช้เป็นEnglish US ไปเริ่มต้นไปก่อนนะครับผมก็ในขณะที่ติดตั้งที่เครื่องปลายทางแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ add ในส่วนของภาษาไทยเพิ่มได้นะครับผมไม่มีปัญหาอะไรนะก็อันนี้นะครับผมก็ตั้งในรูปแบบของ normal installation นะครับแล้วก็ไม่มีในส่วนของอัปเดตนะครับก็ถึงแม้ว่าเราจะติ๊กตัวนี้ไปนะครับอัปเดตไปนะครับผมแต่สุดท้ายเนี่ยพอเราเอาไปลงในเครื่องจริงแล้วเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของอัปเดตเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับซึ่งก็เสียเวลาเหมือนกันนะครับผมโอเคนะครับก็กด continue นะครับโอเคนะครับก็ในส่วนของตรงนี้นะครับผมก็จริงๆแล้วการติดตั้งมันก็จะเหมือนกันกับติดตั้ง Ubuntu แบบปกตินะครับผมก็เพียงแต่ว่าเราจะไม่สามารถที่จะ config อะไรได้มากนักนะครับ เมื่อทำการ set partition เสร็จแล้วนะครับก็กด continue ได้เลยนะครับผมในส่วนของตัวนี้อันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ time zone นะครับก็มันเขาก็ระบุไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดผ่าน อันนี้ครับก็จะเป็น username เริ่มต้นนะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยคือเราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับผมเนี่ยชื่อ computer name นะครับผมก็ตั้งชื่อนี้แล้วกันนะครับ แต่ในส่วนของ username เนี่ยเราไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับผมเป็น username OEM นะครับผมแล้วก็บังคับต้องใส่รหัสผ่านด้วยนะครับผมไม่งั้นมันจะไม่สามารถกด continue ได้นะครับ ก็ตามกฎของ การตั้งรหัสผ่านของ Linux นะครับก็เหมือนกันกับการติดตั้ง Linux แบบปกตินะครับก็คือpassword 6 ตัวอักษรขึ้นไปนะครับผมก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องของความยากง่ายอะไรมากนะครับผมอันนี้ก็ใช้รหัสผ่านง่ายๆไปแล้วกันนะครับผมโอเคก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็ทำได้แค่รอให้ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับผมสำหรับในกระบวนการตรงนี้นะ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้ทำการติดตั้งเป็นเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ในตอนนี้เนี่ยก็กด restart เลยนะครับผมแต่ว่าหลังจากกด restart แล้วเนี่ยเราต้องทำการปิดตัว VM นะครับ เพื่อที่จะทำการสร้าง image นะครับ เพื่อที่จะเอาไปทำเป็น image เพื่อจะเอาไปลงใน hard disk สำหรับเอาไปต่อกับเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นนะครับผมซึ่งในขั้นตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะแนะนำวิธีการแปลง convert นะครับของตัว image ของ VirtualBox เนี่ยให้เป็นไฟล์ image ที่สามารถเอาไปติดตั้งลงบน hard disk ข้างนอกได้เนี่ยเราจะใช้คำสั่งของ VirtualBox เองนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะต้องใช้คำสั่งอย่างไรบ้างนะครับผมโอเคก่อนอันนี้ก็กด restart นะครับเราก็ปิดในส่วนของ VM ไปได้เลยนะครับผม
ครับก็ตอนนี้หลังจากที่ได้ทำการติดตั้ง Ubuntu แบบ OEM Installation เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็shutdown แล้วก็มาที่โฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์ในส่วนของ VirtualBox Image นะครับผมก็อันนี้เนี่ยเราสามารถไปดูได้ในตั้งค่าของ VirtualBox นะครับผมแล้วก็กดไล่มาดูนะครับว่ามันเก็บไว้ที่ไหนนะครับ ก็ในส่วนของไฟล์ทั้งหมดนะครับของตัวระบบ VirtualBox ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตัวที่สำคัญเลยก็คือในส่วนของไฟล์ที่เป็นVDI อันนี้นะครับ ก็คืออันนี้คือ Virtual Disk Image นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นไฟล์ที่เก็บในส่วนของตัวระบบปฏิบัติการนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นเหมือนเสมือน hard disk นะครับผมอันนี้เนี่ยจะมีขนาดเท่ากันกับที่ใช้จริงนะครับในณขนาดนั้นนะครับผมแต่อันนี้เนี่ยในตัวอย่างนะครับผมเซตในส่วนของเนื้อที่ดิสให้เป็นแบบคงที่นะครับ มันก็เลยมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับผมในส่วนของตัวนี้นะครับผมโอเคนะครับผมก็ในส่วนของตัวไฟล์ image ของ VirtualBox ก็จะมีในส่วนของตรงนี้นะครับผมก็เดี๋ยวขอ copy ชื่อไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวต้องเอาไปใช้ต่อนะครับผมโอเคก็ต่อไปนะครับผมก็ให้เปิดในส่วนของ Command Prompt ขึ้นมานะครับผมก็ถ้าเป็น Windows ก็เป็น Command Prompt ตัวนี้นะครับผมถ้าเป็นในฝั่งของ Linux เนี่ยก็เปิดในส่วนของ Terminal ขึ้นมานะครับดังนั้นน่ะก็ให้เราทำการ เข้าไปเปิด path ตัวนี้ขึ้นมานะครับผมเราใช้คำสั่ง cd แล้วก็ path นะครับผมก็ Linux ก็จะทำในลักษณะคล้ายๆกันนะครับผมเพื่อที่จะเข้าไปในโฟลเดอร์ตัวนี้นะครับผมเพื่อที่ใช้คำสั่งต่อไปนะครับผมต่อมานะครับผมก็ให้เรามาที่ในส่วนของ Drive C นะครับแล้วก็Program Files แล้วก็ Oracle นะครับOracle VirtualBox แล้วก็ผมจะเอาคำสั่งของคำสั่งตัวนี้ครับ vbox manage exe นะครับผมให้เราทำการคลิกที่ vbox manage.exe แล้วลากมาวางไว้ที่ตัวของ command prompt นะครับ มันก็จะเติมในส่วนของไฟล์ path ของ vbox manage.exe มานะครับ แต่ถ้าเป็นฝั่ง Linux ไม่ต้องทำแบบนี้นะครับ ผมก็ใช้พิมพ์คำสั่ง vbox manage ได้เลยนะครับผมก็คำสั่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการ เรียกรันคำสั่ง VBox Manage นะครับแล้วก็เดี๋ยวใส่พารามิเตอร์ไปดังต่อไปนี้นะครับผมก็เว้นวรรค clone hd นะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อของตัวจุด VDI ครับตัวนี้นะครับผมต่อไปก็จะเป็นชื่อไฟล์ image นะครับที่เราต้องการนะครับผมจะใช้คำว่า image 1.img นะครับผมแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ลบ2อันแล้วก็ format เว้นวรรค raw นะครับผมเสร็จแล้วก็กด enter นะครับผมในระหว่างนี้นะครับก็ต้องรอให้มันดำเนินการสร้างไฟล์ image ให้เสร็จสิ้นนะครับผมก็จะช้าหรือเร็วนั้นก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของตัว disk หรือ SSD ของคุณนะครับผมแล้วก็สิ่งที่ต้องระวังเลยก็คือในส่วนของเนื้อที่ว่างของตัว disk ที่ เก็บในส่วนของข้อมูลตัวนี้อยู่นะครับอันนี้เนี่ยจะมีขนาดที่เท่ากันกับในตั้งค่าของตัวโปรแกรม VirtualBox เลยนะครับผมเราจะรู้ได้ไงว่าเฮ้ยมันต้องใช้ขนาดเท่าไหร่นะครับผมก็มาดูในส่วนของตั้งค่านะครับที่เราเซตไว้ก็คือนี่ครับผมก็เลือกที่ Ubuntu นะครับผมแล้วก็มาดูในส่วนของ Storage นะครับผมเราต้องมาดูว่าไอ้ไฟล์ .vdi ตัวนี้เนี่ยมีเนื้อที่เท่าไหร่นะนี่ครับก็ผมตั้งเนื้อขนาดสูงสุดไว้ที่ 19.53 กิกะไบต์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของไฟล์ image ที่จะสร้างในตรงนี้เนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ 19.5 กิกนะครับตาม setting ของตัว VirtualBox นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะสร้างไฟล์ image ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะต้องมีเนื้อที่ที่ว่างเพียงพอที่จะสร้างไฟล์ image ตัวนี้ด้วยนะครับ ไม่งั้นมันก็จะสร้างไม่ได้ก็จะฮาร์ดดิสก์เต็มนะครับผมโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวรอให้มันสร้างไฟล์ให้เสร็จนะครับ อันนี้นะครับก็ได้ทำการสร้างในส่วนของimage เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ใช้เวลาไม่นานมากนะครับ ผมก็เราก็จะได้ไฟล์ image ตามที่ชื่อที่ตั้งไว้ในคำสั่งนี้นะครับ โดยมีขนาดที่ตามที่ได้แจ้งไปเมื่อ ก่อนหน้านี้นะครับ ก็ในตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นไฟล์ .img นะครับ เราสามารถที่จะใช้ซอฟต์แวร์นะครับ Balena Etcher ตัวนี้นะครับผมในการแฟลชในส่วนของตัว image นะครับนี่ครับเราก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยให้เราเลือกส่วนของ external hard disk นะครับคือเราต้องมี hard disk ที่มีขนาดที่ใหญ่กว่าในส่วนของ image ตัวนี้นะครับผมเราก็เลือก external hard disk มาต่อนะครับแล้วก็เสียบก่อนที่จะเลือกตัวนี้ก็เสียบให้มันพร้อมใช้งานก่อน แล้วก็เลือก target ตัวนี้นะครับแล้วก็กด flash ได้เลยนะครับผมแล้วก็หลังจากที่ flash เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ถอด hard disk ตัวนั้นเอาไปต่อกับเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ได้เลยนะครับผมแล้วก็เปิดบูตใช้งานนะครับมันก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับผมเพราะว่าในส่วนของ image เนี่ยมันจะมีในส่วนของบูตในตั้งค่าอะไรในตัวของมันอยู่แล้วนะครับ ก็ตั้งค่าให้มันมองเห็นดิสที่ลง image ไว้ก็เพียงพอแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าหลังจากที่ได้ทำการ setup อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะเป็นอย่างไรนะ ก็อันนี้นะครับก็ได้ทำการบูตในส่วนของตัวเครื่องอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ที่เราได้ทำการลง image ไว้แล้วนะครับ ก็อันนี้เนี่ยก็จะมีหน้าตาที่เป็น Ubuntu แบบปกติเลยนะครับ เหมือนติดตั้งแบบธรรมดาอะไรนี้เลยนะครับ พวกแอปพลิเคชันอะไรต่างๆ ก็มีตามนี้นะครับผม แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างไปจากตัวการติดตั้งแบบ Ubuntu แบบปกติก็คือมันจะมี user นะครับที่มีชื่อว่า OEM นะครับ แล้วก็จะมีคำสั่งตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของคำสั่งพิเศษนะครับที่จะเพิ่มขึ้นมานะครับในส่วนของตัวนี้ก็คือ ตัว shortcut ตัวนี้เนี่ยถ้าเราเปิดขึ้นไปปุ๊บมันก็จะทำการ setup ในส่วนของ image ตัวนี้นะครับให้เป็นลักษณะที่เป็นuser mode นะครับผมก็คือให้เป็นลักษณะตั้งค่าของ user นั่นเองนะครับก็ไอตัวนี้อย่างที่บอกคือเราเซตเป็น OEM mode นะครับก็คือเราลงไว้เปล่าๆนะครับยังไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะครับก็เราก็ไปติดตั้งที่เครื่องอีกเครื่องหนึ่งนะครับแล้วก็เราก็setup อะไรต่างๆที่เครื่องนั้นนะครับผมอันนี้ก็เป็นคอนเซปต์นะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเราก็จะทำการเปิดนะครับเพื่อที่จะให้มัน setup นะครับตามที่เราได้แจ้งไว้นะครับผมก็เราก็ทำการใส่รหัสผ่านในส่วนตรงนี้นะครับผมก็รหัสผ่านก็ตามที่เราเซตไว้ข้างต้นก่อนหน้านี้นะครับผมก็อย่างที่บอกก็คือก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้รหัสผ่านที่ยุ่งยากอะไรนะครับเพราะว่ามันเป็น user ชั่วคราวนะครับผมอันนี้นะครับก็ในส่วนของ OEM config นะครับก็เปิดขึ้นมาแล้วนะครับผมก็มันจะทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับตอน reboot ครั้งต่อไปนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะทำการ reboot เลยนะครับผมก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของการ config กันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันนะ โอเคครับก็ตอนนี้ก็ได้ทำการ reboot ออกมาแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นในส่วนของการ setup ระบบนะครับผมก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็นในหน้าของ user mode แล้วนะครับก็อันนี้เราก็ตั้งใน ภาษานะครับผมแล้วก็กดผ่านไปในตรงนี้เนี่ย การ setup ต่างๆ ก็จะเหมือนกันกับตอนติดตั้ง Ubuntu ในเวอร์ชันปกตินะครับผมจะไม่แตกต่างไปจากเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของภูมิภาคนะครับผมก็ผ่าน อันนี้นะครับก็ให้เราสามารถใส่ชื่อ username ได้ตามปกติเลยนะครับผมเหมือนเราติดตั้งในรูปแบบปกตินะครับผมก็ใส่ username password นะครับตามเงื่อนไขปกติทั่วไปนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับมันก็จะทำการ config ต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับตัวระบบทั้งหมดเลยนะครับผมเนื่องจากว่าในการติดตั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันก็แค่การเซตในส่วนของ partition พวก disk อะไรต่างๆ เราก็เอาไฟล์ตัว Ubuntu มาลงบน disk นะครับแต่ว่ามันยังไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะครับมันเป็นตั้งค่าในส่วนของ OEM แบบพื้นๆเท่านั้นนะครับ เพื่อให้มันสามารถที่จะเข้ามา config ได้นะครับ แต่อันนี้คือเราจะมา config ในส่วนที่เป็นuser จริง ๆ นะครับผมอันนี้ก็ถ้าจบในตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ Image นะครับที่เป็นไฟล์ VirtualBox Image นะครับที่เป็น
ไฟล์ที่สร้างเอาไว้ในก่อนหน้านั้นนะเราสามารถที่จะเก็บเอาไว้แล้วก็เอามาลงซ้ำกับเครื่องไหนก็ได้นะครับผมก็สำหรับคนที่ต้องการที่จะลงระบบ Ubuntu เป็นจำนวนมากๆเนี่ยก็เราสามารถที่จะเอาเทคนิคเนี่ยไปใช้งานได้เหมือนกันนะครับ
โอเคนะครับก็ตอนนี้ก็ได้ทำการ setup อะไรต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อันนี้ก็เราสามารถที่จะใช้งานได้แล้วนะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอเริ่มต้นนะครับผมสำหรับในการติดตั้ง Ubuntu ครั้งแรกนะครับผมก็จะเหมือนกันกับในส่วนของการติดตั้ง Ubuntu แบบปกติเลยนะครับผมก็อันนี้ก็เป็นหน้าจอเริ่มต้นก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับในส่วนของตรงนี้นะโอเคนะครับผมก็ในส่วนของการติดตั้งตัวระบบปฏิบัติการ Ubuntu แบบ OEM Installation นะครับก็จะมีเท่านี้เลยนะครับผมอันนี้ก็พร้อมใช้งานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมในส่วนของ User OEM หรืออะไรที่ไม่จำเป็นเนี่ยตัวระบบได้ทำการเคลียร์พื้นที่ไปเรียบร้อยแล้วเราไม่สามารถที่จะติดตามในส่วนของตัวนั้นได้แล้วโอเคนะครับผมก็ในส่วนของการติดตั้งในครั้งนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอสรุปส่งท้ายคลิปแล้วกันนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการติดตั้ง Ubuntu นะครับในรูปแบบหนึ่งนะครับเหมาะสำหรับคนที่ต้องการติดตั้งระบบปฏิบัติการ Ubuntu เป็นจำนวนหลาย ๆ เครื่องนะครับเป็นเครื่องรุ่นเดิมๆซ้ำๆอะไรเงี้ยก็อย่างที่ตามชื่อของเขาก็คือ OEM Installation นะครับผมสำหรับผู้ผลิตอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยเขาผลิตเครื่องคอมพิวเตอร์ทีเขาผลิตหลายร้อยหลายพันเครื่องนะครับเขาจะมานั่งลงระบบทีละเครื่องเนี่ยมันก็ไม่ใช่เท่าไหร่นะครับผมก็เลยสร้างในส่วนของฟังก์ชันตัวนี้ขึ้นมานะครับเพื่อสำหรับตอบโจทย์ในกลุ่มนั้นนะครับผมซึ่งเราในฐานะที่เป็น user ทั่วไปนะครับผมก็สามารถที่จะติดตั้งในรูปแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับผมก็เอาไว้ลงในเครื่องอื่นนะครับที่อาจจะเป็นเครื่องรุ่นเก่านะครับที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของพอร์ต USB อาจจะมีปัญหาหรือจะเป็นในส่วนของไดรฟ์ไม่มีอะไรพวกนี้เครื่องสมัยใหม่ก็ไม่มีไดรฟ์ DVD กันแล้วนะก็บางทีเสียบ USB อาจจะตัว USB อาจจะมีปัญหาอะไรเงี้ยหรือมีช่องที่ไม่เพียงพอต่อการใช้งานเนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับคนที่จำเป็นนะครับที่จะต้องลงแบบนี้นะครับผมก็สามารถที่จะติดตั้งได้นะครับผมโอเคนะครับผมก็สำหรับในรายการ Country Linux นะครับก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมครับกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคราวหน้าครับสวัสดีครับ